นะที่พูดนี่การที่เราเข้ามาคอร์สอย่างนี้นะเราจะได้ ปฏิบัติเต็มที่ของเรานี้ยังไม่ได้เพราะว่า เรายังไม่ได้ทำจริงพอ ถ้าเราทำจริงแล้วมันจะมันจะแตกต่างกว่านี้ แต่ว่ามันจะทำไม่ได้เพราะว่า คือเรา เรามีศรัทธาบางทีอาจจะน้อยถ้าเรามีศรัทธาเต็มร้อยจริงๆนะเราจะตั้งใจฝืน ฝืนเรื่องความรู้สึกสักหน่อยเวลาเราง่วงเราก็ต้องฝืนง่วงซะก่อนถ้าเราไม่ฝืน เราก็จะไม่ได้เจอความรู้สึกตัวที่ที่เขามีแล้วแต่มันมันถูกปกปิดอยู่คือตัวสติตรงนี้น่ะเขาจะต้องทำ ทำความเพียรมากที่สุดเลยน้องทำเพียรมากมากจนถึงว่า ตื่นตีสาม อธิษฐานจิตเลยว่าเก้าโมงเก้าโมงภาษาไทยเรียกอะไรสามทุ่มนะคะ สามทุ่มนี้จะไม่เอาหลังลงพื้นก็ไม่เอาหลังลงพื้นจริงๆทำจริงๆ ก็ทำแค่สามอย่างเนี่ยอริบทอริยบทที่เราทำนี่แหละนั่งสร้างจังหวะ ก็เดินจงกรม แล้วก็ยืนแต่ไม่นอนเลยกลางเว็นทำอย่างนี้แหละ ประมาณ จะเดือนเศษๆแค่นั้นเองทุกๆวันหยุดนะไม่ใช่ทุกวันนะแต่ทำจริงเอาอาหารตัวเองไปด้วย เอาอาหารขึ้นโต๊ะให้พระด้วยแล้วก็ทำ หลวงพ่อก็ไม่พูดไม่อะไรด้วยหลวงพ่อไปถึงหลวงพ่อก็บอกไปปฏิบัติ สาธิตให้ดูและเรื่องการปฏิบัติน้องก็ทำเอาข้าวตัวเองไปกินกินเสร็จแล้วก็ปฏิบัติ จะอยู่ตัวเองตามลำพังเลยไม่พูดไม่จากับใครถ้าเราไปพูด มันจะเสียอารมณ์เพราะว่าอินทรีย์เรามันยังอ่อนเวลาเราพูดสิ่งสำคัญที่อุปสรรคที่สุดคือเวลาเรากินข้าวเราคุยกับเพื่อนแล้วเราจะเดินจากที่นี่ไปที่นี่ถ้าเราสติยังไม่เข้มแข็งนี้มันจะหลุดหมดเลยแล้วมันไม่ต่อเนื่อง ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราต้องอยู่คนเดียวต้องปฏิบัติคนเดียวซะก่อนเนี่ยคือคือเราจะได้ คือบ่มตัวเองให้ให้ให้ชินเคยหรือเป็นอุปนิสัยตรงนี้หรือให้เขาเป็นเป็นเองซะก่อน สติตัวนี้ถ้าไม่เป็นเองนะเขาจะไม่เข้าใจหรอกความรู้สึกตัวนี้ถ้าเขาต้องเป็นเองซะก่อนนี่แหละมันจะมาเข้าล็อกที่หลวงพ่อว่าสติของเรานี่เหมือนสติของไม่แตกต่างกับสัตว์ ก็เพราะว่ามันยังไม่เป็นเองถ้าเราพัฒนาตัวรู้สึกตัวตัวนี้นี่นะ ให้เขาเป็นเองแล้วมันจะมันจะแตกต่างเลยมันจะเปลี่ยนคนที่เคยยิงยิงที่สุดเลยจะเปลี่ยนลงมาได้เห็นไหมมันมันมาเห็นตรงนี้แหละน้องค่อยรู้ว่าโอ้มันเรื่องจริงนะความรู้สึกตัวนี้หรือสติตัวนี้ถ้าเขาพัฒนาให้เขาเป็นเองแล้วเขาจะลด มานะทิฏฐิลดความหยิ่งพยองที่เคยมีนะลงมาได้จริงๆเลย อันนี้น้องเอาคอประกันได้เพราะว่าตัวเองเป็นคนหยิ่งนั่งกินข้าวกับสามีกับลูกเนี่ยบางครั้งลูกไม่เคยกินข้าวด้วยเลยคุณพี่เขากลัวแม่เขาบอกว่าเขาอิ่มแล้ว หลังจากแม่อิ่มแม่ขึ้นข้างบนไปห้องพัก เขาวิ่งกันมาเต็มกันเลยพี่น้องเขากินข้าวด้วยกัน เราก็แปลกใจเอ๊ะทำไมลูกเป็นอย่างนี้แต่นานๆมาเรามารู้เองว่าอ๋อที่เราฝึกมาแล้วได้สติแล้วอ๋อเขากลัวเราเขากลัวแม่เพราะเราก็เป็นแม่ตลอดแม่นะฉันเป็นแม่นะอยู่อย่างนี้ ตอนมีสติแล้วเข้าใจแล้วเรามาเปลี่ยนปรับตัวเองลงว่าเราจะแก้ไขลูกไม่ได้แต่เราต้องแก้ไขเราได้เราต้องเปลี่ยนเราได้ น้องก็เลยเปลี่ยนตัวเองลงมาได้ตอนนี้สบายเป็นเพื่อนลูกกันได้ ลูกผิดแม่ยังขอโทษได้เออกราบลูกได้อีกแต่ลูกโอ้ยแม่เดี๋ยวลูกเนี่ยเห็นไหมมันมันสื่อสารเข้ามาให้เราได้แต่เราก็เปลี่ยนลูกจากเป็นคนที่ไม่เคย หันหน้าใส่กันมาหันหน้าใส่กันได้กินข้าวด้วยกันได้ก็ย้อน ก็ก็เพราะว่าความรู้สึกตัวตัวนี้แหละที่เราถือพัฒนา เมื่อก่อนเราเคยเป็นคน สั่งครัวตอนนี้เราครัวได้เราทำได้เราทำได้ทุกอย่างก็เพราะมีตัวรู้สึกตัวตัวนี้เขาเปลี่ยนแปลงเราได้ทุกอย่างแต่เราต้องทำจริงแต่ ทำจริงๆแต่ครั้งแรกเราก็ต้องพยายามก่อนนี่แหละเราต้อง เราจะต้อง ใส่ตัวขันตินี้ให้มากที่สุดเลย ถ้าสามอย่างสี่อย่างนี่นะเรามีเรามีศรัทธาแล้วทุกคนมีศรัทธาแล้วแหละที่มาถึงที่นี่นะ แต่วิริยะเรายังไม่ยังไม่พอ น้องกราบขอโทษที่พูดความจริงนะบางทีเราจะแก้ไขตัวเองได้ถ้าความเพียรเรามีพอเราอดทนพอเราต้องดูตัวเองแล้วว่าเรานอนหกชั่วโมงอิ่มแล้ว ถ้าวันนี้เราอิ่มหกชั่วโมงเวลาเรามานั่งเนี่ยเรายังง่วงอยู่ นี่แสดงว่าธรรมะเขาบอกเราแล้ว เราจะดูตรงไหนล่ะเราก็ดูตรงง่วงนั่นแหละถ้าเราแก้ไขตรงง่วงได้ก่อนเราที่จะเข้าไปถึงความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้สติตัวนี้เขาเข้มแข็งมันต้องผ่านตัวนิวรณ์เสียก่อน ถ้ายังไม่ผ่านนิวรณ์เนี่ยแสดงว่า ปฏิบัติไปไม่ถึงไหนน้องกราบเรียนจริงๆอันเรื่องนี้ฉะนั้นหลวงพ่อจะจะเน้นเรื่องการให้เราทำความเพียรมากๆให้ต่อเนื่องมากๆแล้วก็อย่าคุยกันทำอะไรจะต้อง ให้กำหนดเขาไปก่อนเพราะยังไม่เป็นเองเราต้องกำหนดต้องช่วยเขาก่อนถ้าสมมุติว่าเขาเป็นแล้วไม่ต้องกำหนดหรอกจะไปเร็วไป ไวขนาดไหนก็ยังมีสติอยู่ขนาดน้องทำครัวคนเดียวนะ ดูคนสิคนเดียวเนี่ยวิ่งแต่มีความรู้สึกตัวบางที่จะไปเอาไหนนี่ก็ต้องวิ่งต้องเดิน มาวันแรกสถานที่ยังไม่เรียบร้อยกับปล่อยซะก่อนทำไอ้ที่หน้าที่จะออกมาก่อนสองวัน เงิน ลงครัวค่อยออกกันไนกันได้เราก็ต้องเอาปัจจุบันที่เราต้องการว่าอันนี้มันเหตุผลตรงนี้ต้องทำก่อนหลังจากนั้นก็ต้องทำแต่ก็มันก็ด้วยบุญที่เรามีความรู้สึกตัวนี่แหละถ้าพัฒนาตัวนี้ได้เขาก็จะเปลี่ยนได้ถ้ายังพัฒนาเขาไม่ได้เขาก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ แต่ยังไงก็ให้กำลังใจว่าเรามาถูกทางแล้วแหละเพราะว่าน้องเป็นคนที่มีประสบการณ์หลายๆหลายๆสายมาแล้วแต่ก็อาจจะไม่ได้ปฏิบัติอย่างจริงจังสายไหนก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีเพราะว่าทุกสายท่านก็จะเน้นเรื่องการความรู้สึกตัวหรือเจริญสตินี้เสียก่อนให้มาก แต่เราทำไม่พอเราทำไม่ต่อเนื่องสติตัวนี้เขายังไม่เป็นเอง เพราะว่าเวลาแต่ว่าผลที่ว่าเราทำไม่ต่อเนื่องเพราะว่ามันมีแชนที่น้อยที่เราไปหลับตา นิวรณ์ของเราอ่อนเราไม่เหมือนพระพระท่านอินทรีย์แข็งท่านไม่มีอะไรที่จะไป วุ่นวายกับครอบครัวเหมือนเราไม่มีงานไม่มีอะไรวุ่นวายหลายๆอย่าง ท่านก็จะทำได้ บางทีทำได้นะบางทียังไม่ได้ ถ้าท่านทำท่านยังไม่ผ่านนิวรณ์ท่านก็ยังไม่ได้อีกเหมือนกันน้องเอาคอประกันเลยถ้าสมมุติว่า ตัวนิวรณ์นี้จืดจางไปเราก็เร่งความเพียรไปเราจะเห็นหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลง ตัวรู้สึกตัวตัวนี้เขาจะชัดเจนและอินทรีย์ของเราก็จะเข้มแข็งขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นหลายๆอย่างที่มันเกิดกับเราธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกอยู่กับเรานี่แหละอยู่กับตัวเราอยู่ใกล้ๆตัวเราเลย เจ็บขาไหนธรรมะมันบ่งบอกแล้วคือธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติขาขัวเจ็บ เราก็ดูก่อน ว่าเราทนได้ไหมถ้ายังทนไม่ได้ มันทนไม่ได้จริงๆเราก็แก้ไขเนี่ยปัญญาเราก็เกิดแล้วมันมีแล้วปัญญาก็อยู่ตรงนี้แต่มันยังน้อยยังใช้การอะไรไม่ได้ เวทนานี่ช่วยเรามากเลยถ้าเราไม่มีเวทนาจริงๆนะอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาเถอะเรื่องความเจ็บความปวดเนี่ยสมมุติว่าเราไม่รู้สึกไอ้เรื่องเจ็บปวดนี่นะ ไม่ใช่เป็นธรรมดานะ เราอาจจะอัมพาตไปเลยก็ได้เพราะเรานั่งตั้งหลายชั่วโมงเราไม่พลิกเลยเวทนาไม่บ่งบอกให้เราเลยสื่อสารให้เราเลยว่าต้องเปลี่ยนต้องขยับต้องอะไรเนี่ยเลือดลมมันไม่ไปสะดวกสบาย เราเป็นอัมพาตได้ที่เรามีความเจ็บความปวดดีมาก เราจะได้รู้สึกตัวว่ามันปวดแล้วเจ็บแล้วศึกษาก่อนแล้วเราก็พลิกก็เปลี่ยนแก้ไขให้เขาปัญญาแต่ว่าต้องทำต่อเนื่องเราจะลุกเราก็ให้มีความรู้สึกตัวว่าเราจะลุก เราจะไปที่ไหนก็ให้เรามีความรู้สึกตัวตัวนี้ถ้าความรู้สึกตัวตัวนี้ไม่ใช่ว่าแต่เราจะมายกมือเฉยๆเดินไปไหนถ้าเรามีความรู้สึกตัวต่อเนื่องอยู่ตลอดนี่แหละคือสติสัมปชัญญะของที่ ภาษาบาลีพูดเนาะน้องก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ได้แล้วแต่มันได้น้อยถ้าเรียกว่าอริยบทย่อยนั่นนะ แต่เวลาเราสร้างจังหวะนั่งสร้างจังหวะหรือเดินจงกรมที่เราทำความเพียรทั้งวันนี้เขาจะมีความรู้สึกตัวมากที่สุดเลยคือเหมือนที่เราจะสะสมอะไรสักอย่างหนึ่ง จะสะสม เงินทองนี่เราก็ต้องอ่ะเดือนนี้ต้องทำงานทั้งเดือนจะได้ออกมาเป็นเป็นเงินเพย์เช็คมาตั้งเต็มเดือนถ้าสมมุติว่าเราทำทิศนี้สองวัน ทำทิศหน้าสามวันเราก็จะได้น้อยอันนี้ก็เหมือนกันเรื่องการเจริญสติกับการหาเงินทุกอย่างมันจะเหมือนกันแต่ครั้งแรกนี่นะถ้าเราอยากร่ำรวยเราก็ตั้งใจเถอะทำงานก็ทำเต็มที่เราต้องการตัวสติปัญญานี้เราก็ตั้งใจทำเต็มที่ซะก่อนให้เขาเป็นเองซะก่อนและตอนนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดว่าอะไรจะอะไรและถ้าสมมติว่าทำมากและอะไรเราจะเกิดขึ้นกับเรา มันจะมีความเปลี่ยนแปลงให้เรารู้ ว่าเรารู้ตัวเองนี่แหละรู้ตัวเองว่าตัวเองขี้โกรธเราก็รู้เราจะไม่ได้โกรธ ตัวเองขี้โลภขี้โลภมากเลยเนี่ยเป็นคนโลภจัดมากเลย อยากได้อะไรเนี่ยสามีไม่ไปเอาให้ทันใจไม่ได้ต้องไปเอาให้ได้ อยากอยากได้ ไม่พูดแล้วเนาะถ้าพูดมันก็จะมันบอกว่ามันจัดเลย แล้วเราปฏิบัติธรรมเราได้อะไรล่ะที่รู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงเราวัดตัวเองเราได้ ทุกคนจะวัดเราไม่ได้เราวัดตัวเองได้ว่าเราเป็นคนอย่างไงเมื่อก่อนและตอนนี้เราเป็นยังไงเราวัดเราลงมาได้กี่เปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เราก็บ่งบอกของเราเองได้ ฉะนั้นน้องบอกว่า นี่เห็นผลได้แล้วก็ เร็วอีก เพราะว่าทำไมว่า มันเร็วเพราะน้องรู้ว่าตัวเองทำเมื่อก่อนนี้นะ เรานั่งนานไม่ได้ สี่ชั่วโมงน้องเคยนั่งมาแล้วแต่หลังจากสี่ชั่วโมงไป คนอินทรีย์จะแข็งแล้วนะที่นั่งหลับตานี่สี่ชั่วโมงมีความรู้สึกตัวในลมหายใจหรือบริกรรมพุทโธอะไรก็ได้ถ้านั่งได้ทั้งสี่ชั่วโมงนี้แสดงว่า อารมณ์อ่าอินทรีย์ อินทรีย์นี่จะเข้มแข็งในในปานกลางแล้วแต่น้องนั่งได้เนี่ยน้องจะค่อยได้นิมิตต่างๆหลายๆอย่างที่เป็นเป็นที่ว่าให้ตัวเองหลงไหลมานานมากละเจ็ดปีนะ หลังจากนั้นแล้วก็ รู้เลยว่ายังพัฒนาตัวเองยังไม่ได้ถึงไหน แต่ก็กราบเรียนพ่ออยู่บ่อยๆว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้พ่อทำไมต้องเป็นอย่างนี้ พ่อก็บอกว่าเจ้าอินทรีย์ยังอ่อน เราก็ยังคิดว่าทำไมยังอ่อน ลูกนั่งได้ตั้งห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงพ่อทำไมยังอ่อนอ่อนลูกเพราะว่าลูกยังไม่ผ่านนิวรณ์ถ้าลูกนั่งได้ต่อเนื่องไม่มีหลับไม่มีง่วงเออเราก็เห็นอะไรตามความเป็นจริงแล้วอารมณ์นั้นมันผ่านไปก็ดูไปเออสติลูกจะแข็งแต่ถ้ามันยังไม่แข็งมันไม่เป็นเองเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละล้มลุกคลุกคลานอยู่เหมือนเนี่ยทุกข์ก็ยังมีเหมือนเดิมแต่ก็ดีอยู่แต่ก็มันแบบลักษณะมีความ สุขบางครั้งบางคราวท่านเรียกเป็นอะไรล่ะสมถะอยู่เหรอหรือว่าเป็นอะไรล่ะ อ่า เป็นเป็นความสุขแม่งไม่ถาวรว่างั้นเถอะ น้องก็เลยมาตัดสินใจทำความเพียรนี่แหละ แต่เรื่องการทำความเพียรนี่ทำจริงๆเก็บอารมณ์นี่สามเดือนน้องก็เก็บ ที่วัดป่า ทำงานเดือนหนึ่งได้เวเคอ่าปีหนึ่งได้เวเคชั่นเดือนหนึ่งน้องไม่ไปไหนเลยเอาเข้าวัดป่าไปเก็บอารมณ์ ทำความเพียรอยู่ในกระต๊อบที่วัดป่าคุณพี่เห็นใช่ไหมวัดวัดป่าจะมีแคบินเล็กๆที่เก็บของ ที่นั้นวัดป่าจะทำเป็นสถานที่เก็บให้ให้คนปฏิบัติที่รู้เข้าใจเรื่องรูปนามแล้วเข้าไปเก็บอารมณ์ น้องเข้าไปทำความเพียรอยู่ตรงนั้นแหละ ตื่นตีสาม สามทุ่มค่อยนอนต้องมีสัจจะให้ตัวเองทำความเพียรไม่ทำอะไรเลยข้าวท่านเอาไปเอาเอาข้าวให้คาบเดียวตอนตอนเพลตอนเช้าบอกว่าจะเอาผลไม้ตัวเองแล้วก็มีน้ำร้อนแล้วก็ทำตัวเองอย่างนั้นแหละ ทุกทุกครั้งที่เข้าปฏิบัติไปเข้าไปเก็บอารมณ์ในตรงนั้นนะนะ เราจะทำความเพียรเต็มที่เพื่อจะ สะสม สะสมตัวอ่าคือจะพูดถึงสะสมก็ไม่ถูกหรอกคือพูดถึงว่าเราจะไป ทำความเพียรเพื่อให้สติเรามันเข้มแข็ง ให้เรามีอินทรีย์เข้มแข็งเพื่อความเข้าใจของเราที่เวลาเราออกมาทำงานหรือเรามางี้มันจะเราจะได้ใช้มากที่สุดเลยนี่คือเรื่องทำครัวนี่ก็เราจะใส่มากที่สุดแต่ก็ไม่เป็นไรก่อนมานี่ก็เก็บอารมณ์แล้วสองอาทิตย์ เนี่ยเราจะชาร์จแบตเตอรี่เราตลอดทำไมต้องทำอย่างนี้ตลอดก็เปรียบเทียบเหมือนว่าทำไมเราต้องกินข้าวอยู่ทุกทุกวันแล้ววันตั้งหลายๆคาบ เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงมันเสื่อม มัน มันอะไรล่ะมันไม่คงที่เนาะถ้าพูดเป็นภาษาธรรมะก็พูดไม่เป็นหรอกน้องไม่ได้เรียนบาลีแต่พูดจากใจและพูดจากประสบการณ์ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆทุกอย่างมันมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเราก็ต้องทำบ่อยๆทำนานๆ